ไปถ้างั้นเราต้องไป
หมูทอด หมูทอดเขียงทองนะคุณผู้ชมนะ อันนี้ก็มี ไก่ อันนี้มีไก่นะเป็นไก่ต้มน้ำปลานะคุณผู้ชม แล้วมีอะไรบ้างร้านนี้เป็น ลูกชิ้นปลาระเบิดเศรษฐีเรืองทองนะคุณผู้ชมชุดละ20 30นี่นะ มีข้าวเหนียว แล้วก็ร้านนี้มีเป็นผัดไทยผัดไทยหอยทอด25 บาท ผัดไทย25 บาทเฮียมงลุงเหมือนชัยมงคลเจ้าเก่าบางแก้วนะครับคุณผู้ชม รับออกการด้วยนะเจ้านี้เจ้านี้ก็เป็น เจ้านี้เป็นอะไรเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลานะครับมีข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่25 บาทนะคุณผู้ชม แล้วก็ร้านนี้มีอะไรเป็นกระเพาะปลา กระเพาะปลานะคุณผู้ชมร้านนี้ธรรมดา40พิเศษ50ขนมจีนไส้ทะลัก เฮ้ยขนมจีบไส้ทะลัก <laughs> อ่านว่าขนมจีนเฉยเลยขนมจีบไส้ทะลักมีหมูยออุบลด้วยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ปลาร้าสับ ปลาร้าสับ
โดนแล้ว
ทรงเครื่อง20 บาท แซ่บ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 นอบ
มะเขือแซ่บๆ
ซุปบะเขือกับแซ่บแซ่บซุปบะเขือจักบาทซุปบะเขือ
35 บาทจ้ะ
ซุปบะเขือ35 บาทคุณผู้ชม
ใส่เห็ดนางฟ้าใส่ปลาทู
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
โอ้ยแซ่บอีหลีเบื้องหน้าตานี่จ้ะอยู่ในกะละมังนี่ซูม้มา
โอ้มือ โอ ดูนะครับคุณผู้ชมนะ
ซูมมาในบนกะละมังนี่ถือว่านั่น
นี่ซุปบะเขือนะคุณผู้ชมนะ
ส้มเนี่ยจ้ะ อันนี้ปลาร้าปลาแดกซับพี่ปลาแดกซับ
แล้วก็ปลาร้าสับ ปลาแดกสับเนาะปลาร้าสับครับโอ้
นี่ซับให้เบิ้งเลย 20 บาทหนึ่งจ้ะอันนี้ผัดแล้วจ้ะสุกแล้ว
สุกแล้วใช่ไหมพี่โอ้สุกแล้วตัวนี้
ของมาตลาดไปรอดจ้ะ20 บาทจ้ะพี่
สุกแล้ว สุกแล้วเป็นตะกินเนาะ นี่นะคุณผู้ชมร้านนี้ก็น่าสนใจนะตลาดพระสมุทรเจดีย์นะพี่เนาะไปตลาดไหนบ้างไหมคะ
จ้ะ
ไปตลาดไปขายตลาดไหนบ้าง
บ่ได้ไปที่นี่จ้ะ
ที่นี่ที่เดียวมันบ่
แมนจ้ะ
อ๋อ นี่แหละครับคุณผู้ชมมาตลาดนี้ก็แวะนะปลาร้าสับซุปบะเขือ หนอมแจ
ซุปเปอร์เขือนะจ้า
วหน่อไม้35มีร้านนี้ก็มีหมึกย่าง มีหมึกย่างมีขนมไทย10 บาท ขนมไทย10 บาทนะคุณผู้ชมนะกล่องละ10 บาท แล้วก็ ข้าวหลาม ข้าวหลาม20แล้วพี่นะ
จ้า
ข้าวหลาม20 บาทนะ ข้าวหลาม20 บาทนะคุณผู้ชมนะ สูตรโบราณเมืองขอนแก่น สูตรโบราณเมืองขอนแก่นตัวเมืองขอนแก่นโย่20 บาทตัวนะ
เอาไม่ด้วยนี่
บ่อ๋อเขาไม่บ่
จ้า
โอ้ก็ดีเลย บังบักใหญ่บังบักใหญ่เลยเนาะ20 บาทเนาะอ๋อนะครับ ข้าวหลามมีข้าวหลามนะมี อะไรนะเขาเรียกอะไรวะ อ๋ออันนี้20 บาทเหมือนกันนะคุณผู้ชม ก็มีเค้ก เป็นตลาดที่น่าเดินมากๆนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีเจ้านี้มี ปีกไก่ ปีกไก่ตับไก่ไตไก่ ย่างไม้ละเท่าไหร่เนาะ ไม้ละ10 บาทน่าจะ10 บาทนะ กึ๋นไก่ เนี่ยคุณผู้ชมโอ้น่าสนใจนะครับ ร้านนี้ ขนมการ์ตูนเหรอ หอมนุ่มชุ่มเนย ตอนนี้มี ปลาร้าขวดละ25 บาท นี่ครับดูภาพรวมๆนะคุณผู้ชมตลาดนี้เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็แม่ค้าพ่อขายก็เยอะ คนเดินก็เยอะนะครับตลาดมีวันศุกร์และวันอังคารคุณผู้ชม แล้วก็มีมาดูเจ้านี้ผัดไทยเจ้าอร่อยนะเจ้านี้ JN ผัดไทย20 บาท30 บาท40 บาท กากหมูกล่องละ10 บาท ผัดไทยเจ้านี้ต้องบอกว่าอร่อยสุดๆเลยนะคุณผู้ชมถ้ามาตลาด พระสมุทรเจดีย์อย่าลืมมาอุดหนุนร้านนี้นะ อร่อยมากๆนะครับผมลองมาแล้วคุณผู้ชม อร่อยมากๆเจ้านี้
ขอบคุณครับ
ผัดไม่ได้หยุดพักเลยนะพ่อค้านะ
ครับผมเรื่อยๆครับพี่ครับผม พอดี คนห่อกับคนใส่ถุงเพิ่มมาคนหนึ่ง
นะ
ผมก็ต้องผัดให้ทันครับผม
ต้องผัดให้ทันนะ
ครับผมใช่ครับ
เนี่ยลูกค้าต่อคิวเพียบเลยนะครับคุณผู้ชม อร่อยมากนะครับคุณผู้ชม เจ้านี้แล้วก็ขาย20 บาทเองราคาขั้นต่ำ20 บาท20 บาทนี่สองคนหนึ่งก็สองห่อก็อิ่มแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องซื้อกลับบ้านของผมมาสองห่อนะแม่ค้าเดี๋ยว แต่ว่าเดี๋ยวรอผมรอก่อน
ได้ครับผมทำให้ตามคิวพี่เสื้อหมูชมพูนะ
เดี๋ยวผม
อาจ๋าของพี่ยูทูบเบอร์ต่อจากหมูชมพู
เดี๋ยวผมจะถ่ายพ่อค้าไปเรื่อยๆ
พี่ไม่ต้องแถวก็ได้เดี๋ยวทำให้ตามคิวเลยพี่
ครับผม ซื้อไปเมื่อวันศุกร์ก่อนแฟนผมบอกว่าอร่อยมาก
ขอบคุณครับ
แฟนบอกว่าอร่อยมากต้องซื้อมาอีกครับบอก
ขอบคุณมากๆเลย
เดี๋ยวพอดี ได้แกงมา3 ถุงแล้วนะ
ครับผมขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวเรามาดูพ่อค้าผัดนะคุณผู้ชม ผัดไทยเจ๊แอนนะ กระทะนี่ต้องทำความสะอาดอย่างดีนะพ่อค้า
ครับล้างสะอาดทุกกระทะครับทุกครั้งที่ผัดครับผม
นะ สุดยอดเลย
ครับ ร้อนหน่อยแต่ทนเอา
ทนเอานะ
เพราะว่าความร้อนมันค้างอยู่ครับ ครับมันเป็นเหล็กด้านล่างร้อน แต่ทนเอาควันยังขึ้นอยู่เลยเนี่ย
ครับผม <laughs> กากหมูก็โอเคเลยนะ
ครับผมทานเข้ากันลูกค้า
เออกินแล้วเข้ากันเลยเนาะ
ใช่ครับมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากครับใช่ครับ
เออ มันลงตัวเนาะ
ครับของผมทำใหม่ๆทุกวันนะใช้มันสันอย่างดีไม่เหม็นหืนแน่นอนลูกค้าจ๋า
เออ ทำเองนะพี่
ใช่ครับทำเองซื้อจากผมไปเก็บได้ประมาณ3-4
ครับ
วันนะลูกค้า
ทำใหม่ๆทุกวัน
ครับ
อร่อยกากหมูอร่อยผมว่ากินเข้ากันมากเลย
ครับผม
ผัดไทยนี่สุดยอดมาก ผมว่าต่อไปนี่ ต้องแบบขยายร้านแบบเต็มที่เลยเนาะเพราะว่า
ครับผมอนาคตครับ
เนาะ
ตอนนี้
อร่อยอร่อยนะอร่อยจริงๆ
มีคนช่วย2 คนแล้วเพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆลูกค้า
เออ ผมว่า ต้องเพิ่มอีกเยอะเลยนะต่อในอนาคตเนาะ
ครับ
โอ้กินดูแล้วโอ้ มันไม่
นี่แล้วมันลงตัวนะนี่
เออมันลงตัวมันแตกต่างจากร้านอื่นนะพ่อค้า
ขอบคุณมากๆครับผม
เออมันต่างกันเยอะเลยนะคุณผู้ชมเออ
คุณที่ชอบในรสชาติผมนะครับผม
เออผมชอบมากเลย
ครับ ขอบคุณมากๆครับผม
เดี๋ยวผมเข้าคิวดีกว่าเดี๋ยวผมดูไปด้วยเข้าคิวไปด้วย
นะคะถั่วได้นะคะจัมโบ้ เบียร์เหลือ3 4 5 100เดียวพอ
นี่เป็นน้ำซอสสูตรของเรานะครับ
เป็นสูตรโดยของทางร้านนะ
ครับผม
บอกได้ไหม
ไม่ได้เลยครับผม
<laughs> ไม่ได้นะ
สงวนสิทธิ์ครับผม
<laughs> อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะบอกไม่ได้นะ <laughs> เออ ร้านแต่ละร้านก็เป็นสูตรของใครของมันเนาะพ่อค้าเนาะ
ครับผม
สูตรของใครของมันนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่สูตรผมด้วยเป็นของคุณพ่อคุณแม่ครับ
โอ้โอ้ตกสูตรตั้งแต่โบราณโบราณเลยนะสูตรคุณพ่อคุณแม่นะ
เป็นคุณพ่อคุณแม่ครับเขาคิดค้นกันมาครับ
โอ้
ผมสืบต่อจากพ่อแม่พ่อตาแม่ยายผมพ่อแม่ของแฟนผม
โอ้
ครับผม ตอนนี้พ่อแม่ก็ยังขายอยู่นะครับ
ยังขายอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับพ่อแม่ลงจันทร์พุธศุกร์ตลาด89อู่89ครับจันทร์พุธศุกร์
อืม ที่ไหนอ่ะ
แถวตลิ่งชันครับ
เอาตลิ่งชันเหรอ
ใช่ครับตลาดนัดอู่89ชื่อว่าตลาดนัดอู่89ครับ
จะ ตลาดนัดอู่89
ใช่ครับจันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์
ครับ
อ๋อจุด
ตลาดนัดจ่าโต้งครับส่วนวันอังคารลงตลาดนัดบางม่วงเทศบาลบางม่วงครับ
ที่ไหนที่นนท์เหรอ
ใช่ครับนนทบุรีเหมือนกันครับ
อืม
ต่อคิวยาวเหมือนกันที่นั่นครับ
ยาวเหมือนกันนะ
ยาวครับแล้วก็พ่อแม่ขายดีกว่าผมอีกนะ พ่อแม่เขาขายดีกว่าผมอีกเพราะเขาเป็น ต้นกำเนิดมาลูกค้าเขามีลูกค้าเยอะ
ต้นกำเนิดเลยไหม ครับผม
ครับผม ฐานลูกค้าทำไว้เยอะครับผม
หาลูกค้าแกเยอะเลย
ครับมารยาทการพูดการคุยผมก็ได้มาจากพ่อแม่นะครับ
อ๋อ
ธรรมดาคุณลูกค้าใส่ถั่ว
โอ้ย ผมอยากไปดูแกทำจังเลยเนาะ
เนาะ
เออเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวอาจจะ
ครับว่างๆไปได้นะ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเผื่อไปได้ไปเดินนะ
หรือไม่โทรมาสอบถามผมก่อนก็ได้เนี่ยเบอร์
อ่า
นี้ครับโทรมาสอบถามว่าวันนี้พ่อแม่ลงตลาดนัดไหนอะไรเงี้ยครับ
อ่า 0903241688
ครับผม
โอเค
เป็นเบอร์ติดต่อใช้
อ่า
ในการติดต่องานครับ
ติดต่องานใคร
ไปออกงานบุญงานบวชอะไรได้หมด
โทรมาได้เลยนะโอเค
ครับ จะทำลงทานอะไรติดต่อมาได้ครับปรึกษาพูดคุยราคากันได้ยินดีให้คำปรึกษายินดีบริการ
อ่า ปรึกษาได้นะ โอเค
แม่จ๋าขอยอบสองหรือสามนะคะสอง สองได้ค่ะ แล้วก็30 บาทเนาะลูกค้าเนาะได้จ้ะ
คุณผู้ชมผั
ตะเกียบเครื่องปรุงหยิบได้เลยนะคะ ลูกค้าถั่วใส่ได้นะจ๊ะลูกค้าค่ะ
ดไทยเจ้าอร่อยนะคุณผู้ชม ร้านนี้อร่อยมากการันตีเลยนะ
30 บาทจ้ะ
ของผมมาสองห่อสองห่อกับอันนี้สองนะ
ที่สองนะคะ ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ผัดไทยเจ้าอร่อยนะครับร้านนี้เจ๊แอนผัดไทย มาเฉพาะวันศุกร์เนาะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าทำไทยตอบอยู่ด้านนี้เลย
31ห่อค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับกำเท่าไหร่น้อง
ลูกค้า30สองห่อนะคะห่อหนึ่งได้ค่ะใส่ถั่วป่นใส่มะนาวได้ไหมจ๊ะ ได้ครับปกติ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคุณพี่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้อร่อยอร่อยครับร้านนี้อร่อยมาก มาดูน้ำพริก เจ้านี้น้ำพริกหอมมากเลยคุณผู้ชม น้ำพริกนะครับ นี่ กล่องเท่าไหร่พี่
50 บาทครับ
กล่องละ50 บาทนะ มีหลายอย่างเลยน้ำพริกเจ้านี้อร่อยนะ อร่อยหอมมากเลยนะคุณผู้ชมนี่
มีแมงดา
แมงดาด้วยพี่นะโอ้น่ากินมากเลย นี่นะ เจ้านี้ก็อร่อยนะครับน้ำพริกเจ้านี้ดูให้ดูคนนะคุณผู้ชมดูข้างบนนะ เยอะมากๆ เดี๋ยวพาไปดูร้านอื่นนะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็มี ซูชิ เดี๋ยว ร้านนี้ไปต้มเนื้อเนอะต้มเนื้อนะโอ้โห อุ้ยน่ากินจังเลยครับคุณผู้ชมต้มเนื้อมีเอ็นแก้วมีโอ้มีหลายอย่าง ร้านนี้ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นเสื้อผ้านะคุณผู้ชม เสื้อผ้าตัวละ35 3ตัว100มี50 บาทก็มีนะครับ มีตัวละ50 บาทถึง120 บาทก็มีนะครับตัวละ50 บาทถึง100ก็มี มีหลายราคา ส่วนเจ้านี้เป็นอะไรเป็นบะหมี่เป็ด บะหมี่เป็ดนะคุณผู้ชม เจ้านี้เป็นบะหมี่เป็ดนะครับ บะหมี่เป็ด จะไปดูร้านอื่นดู ตรงนี้ปลาไข่ทอด ปลาไข่ทอด5 บาท ปลาไข่ทอด5 บาท
7 บาทไข่ทุกตัวกับพี่จ๋าเลือก
โอ้ไข่ทุกตัวเลยนะแม่ค้าบอก เลือกได้
กินเผ็ดลูกก็เผ็ดจ้ะลูกค้า
นอ
เผ็ดก็บางแซ่บเหมือนแม่ค้าเนาะอาจจะ
แม่ค้าบอกแม่มักเผ็ดมักเผ็ดก็ได้มักบ่เผ็ดก็ได้เด้อแม่ค้าบอก
ขอบคุณค่ะเอาไปเป็นกินเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้ 42 บาทได้น้ำจิ้มสองเลยนะคะ
โอ้น่าสนใจนะครับ ร้านนี้ก็น่าสนใจนะคุณผู้ชม ปลาไข่ทอด5 บาท
เลือกกันเลย
เลือกได้ตามสะดวก นี่เนี่ยดูวิธีการทอดนะคุณผู้ชม ทอดกันใหม่ๆตรงนี้เลยนะ ทอดใหม่ๆเลยนะครับคุณผู้ชม ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นส้มสายน้ำผึ้งกิโลละ35 บาท ฝรั่งกิมจู35องุ่น ไร้เมล็ดคิมสันโลละ100 บาท อันนี้โลละ100เนาะไร้เมล็ดนะ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นโอเลี้ยงนะคุณผู้ชม โอเลี้ยงเขาขายแก้วเท่าไหร่เนาะแก้วละ10 บาท มีอะไรตรงนี้ เมี่ยงปลาทู เมี่ยงหมูสามชั้นยำ
5 บาทด้านนี้กันเลยจ้า
เขย่า
ขอบคุณค่ะ
ยำแซ่บ 25 บาท
จีนเมี่ยงปลาทูเมี่ยงหมูสามชั้นก็มีพี่
อ๋อมีหลายอย่างเนาะเนี่ย
ครับ แต่ว่าจัดไม่ทัน
<laughs> 25 บาทนะครับคุณผู้ชมนี่มีเมี่ยงปลาทู
ส่วนแซลมอนกุ้งสด
อ๋อ
กุ้งสุกมีหมดครับ
โอ้ดีจังเลย
น้ำยำมีปลาร้ามีซีฟู้ดจ้า
หอยนางรมก็มีครับ
นี่ร้านนี้ไปตลาดนัดเจดีวันอังคารกับวันศุกร์ตลาดนัดภูมิใจ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ โอ้25 บาทน่ากินเลย เนี่ยไปดูร้านอื่นต่อนะคุณผู้ชม เอ็มปลานึ่งมะนาว ปลาทอดลุยสวน ร้านนี้ก็เอ็มปลานึ่งมะนาว
ปลานิลปลาทอดเลยครับพี่
โอ้ปลานึ่งปลาทอดลุยสวน
ครับมีปลานิลมีปลากระพงครับ
นี่ราคา120 บาทกับ140 บาทนะ โอ้น่ากินจังเลยพ่อค้า เอ็มปลานึ่งมะนาวปลาทอดลุยสวนน้ำจิ้มรสเด็ด
เด็ดมากจ้ะ
น้ำจิ้มรสเด็ดเด็ดมากใช่ไหมพ่อค้า
ครับเด็ดมากครับ
เด็ดมาก
อันนี้เป็นแบบ
ใช่ครับพี่อันนี้เป็นปลานิลนี่ปลากระพง
โอ้
ใช่ครับอันนั้นราดแล้วนี่แยกไปครับ แยกไป ได้ครับไทยพาณิชย์
ร้านนี้ก็น่าสนใจนะครับคุณผู้ชม ตลาดพระสมุทรเจดีย์เนาะนี่นะ ส่วนร้านนี้มีหมกปลานะ หมกปลานะพี่นะ หมกปลาก็
จ้าแกงอีสาน
โอ้ยเป็นแต่แซ่บแท้อัน
แซ่บแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้กับมีแกงหน่อไม้มีแกงผักแกงขี้เหล็กก็มีเนาะ มีลาบไก่ โอ้ยแกงหน่อไม้นี่ที่เป็นแต่แซ่บแห้ง ขายถุงจักบาทไหมคะ ขายถุง30 บาทเถอะบอกโอ้
ขายบ่แพงดอกห่อหมกก็20 บาท
ปกติเขาขาย40เลยเด้เจ้าขาย30บอกก็ดี ห่อหมกก็20 บาท โอ้คือได้หลายแต่20 บาท
140
อ๋อ
200
อ๋อข้าวเหนียวจักบาทข้าวเหนียวจักบาท
จ้า
บอกโอ้ข้าวไหม้พร้อมตัวนี้ห่อบอกใหญ่เลยเออ โอ้ยซื้อมาแล้วผมเดี๋ยวละซื้อมาแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าก็แม่ค้า
จ้า
ร้านนี้ก็น่าสนใจนะคุณผู้ชมอาหารอีสานทำแบบใหม่ๆเลยเนาะ ทำใหม่ๆโอ้ลาบไก่เป็นตาแสบเลย มาดูร้านนี้นะครับ ต้มจืดลูกกอก ต้มจืดลูกกอก โอ้ต้มจืดลูกกอก50 บาทนะพี่นะ ต้มจืด
ครับผม
ต้มจืดลูกกอกลูกลอกเออโอ้ผมอ่านเป็นลูกกอกเลยลูกลอกต้มจืดลูกลอก
ครับผม
นี่50 บาทนะคุณผู้ชม ร้านนี้ก็น่าสนใจ โอ้โหให้เยอะจังเลย50 บาท
ครับแต่เยอะ ตักพิเศษให้เลย
นี่ถุง50 บาทได้ถุงนะ โอ้
ใหญ่มากถือว่าถ้วยใหญ่ๆเลย
โอ้
ถ้วยใหญ่ๆทั้งครอบครัวเลย
ครับอิ่มเลยนะสองคนก็อิ่มแล้วนะพี่นะ ต้มจืดลูกลอกนะคุณผู้ชม ตลาดพระสมุทรเจดีย์เนาะพี่มาไปตลาดไหนบ้างพี่เนี่ย
อะไรนะครับ
ไปตลาดไหนบ้างไปขายตลาดไหนบ้าง
ผมอยู่ท่าดินแดง2-3 วันครับ
โอ้ท่าดินแดงนู่นนะ
ตรงวงเวียนใหญ่แหละ สาย20
ตลาดท่าดินแดงนะ
จันทร์พฤหัสเสาร์อยู่นั่น
อ๋อ
แล้วก็บางนาวันกรมสรรพาวุธบางนา
อ๋อวันอาทิตย์อ๋อเนี่ยร้านนี้ก็น่าสนใจนะคุณผู้ชมพอมีรับต่อพรบด้วยขายประกันด้วยนะพี่เขา <laughs> เอาทุกอย่างเลย <laughs> ไปดูร้านอื่นกันต่อนะคุณผู้ชม ชากังลาวโซน
สวัสดีครับ
นี่ร้านนี้ก็อร่อยนะคุณผู้ชมอ๋อนี่
อร่อยกว่านี้ก็มีแต่พ่อค้านี่แหละ
<laughs> นี่ร้านนี้ก็ ร้านนี้ก็ได้ ร้านนี้ พ่อค้าใจดี
ไม่ได้ขายขนมขายหน้าตา
พ่อค้าใจดีนะร้านนี้ ขายยังไง25 บาท
ครับผม
กล่องละ25 บาทนะครับโอ้นี่
ชิมได้ไหมชิมไปก่อนได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากนี่เดี๋ยวมาดูพ่อค้าทำนะ
ขอบคุณครับ จ้า
พ่อค้าก็อารมณ์ดีน่ารักมากเลยนะคุณผู้ชม มาตลาดพระสมุทรเจดีย์ อย่าลืมมาแวะร้านนี้นะ
เจ้าประจำ ครับผมขอบคุณนะครับ
เจ้าประจำเจ้าอร่อยในร้านในตลาดนี้เลยนะ
ครับผมไม่อร่อยไม่เอาตังค์
ไม่อร่อยไม่เอาตังค์พ่อค้าบอก
ไม่เอาตังค์คืนให้
แล้วไปตลาดไหนบ้างพ่อค้าเนี่ย
วันนี้ผมก็อยู่ วันละ2-3ตลาดนะวันนี้อยู่ภูมิใจก็มี
ภูมิใจก็มีนะภูมิใจอยู่ตรงไหนตลาดอยู่ตรงไหนประจำ
ครับผม ตลาดอยู่ซอยวัดใหญ่เนี่ยครับ
ใกล้ๆนี่เหรอ
ครับผม
อ๋อ
เข้าตรงซอยวัดใหญ่
อ๋อ
วันหนึงเราจะไป2-3ตลาดลูกค้าไปเจอผมได้
ไปเช้าไปเย็นเลยใช่ไหม
ไปแต่เย็นนี่ดูป้ายครับถ้าบางทีเจอบางทีผมให้คนงานไป
อ๋อ อ๋อโอ้ร้านนี้ไม่ธรรมดานี่มีลูกน้องด้วยนะ Facebook ทองม้วนสดชากังลาวซิริโซนะ
ครับผม สิริโสนามสกุลครับพี่
โอ้ รับรองอร่อยจุงเบย
ครับผม
ขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับผมเดี๋ยวไปดูร้านอื่นกันต่อนะครับคุณผู้ชม
ขอบคุณครับ
ร้านนี้มีอะไร ไก่ทอด20 บาท ไก่ทอดมี6 บาท15 บาท20 บาทนะ ร้านนี้ก็คนเยอะจังขายอะไรนะ ต้มแซ่บกระดูกหมูถุงละ60 บาท ต้มแซ่บ คากิ60โอ้ร้านนี้ขายจะหมดแล้วขายดีจังเลย
ยำแหนมไหมจ๊ะยำแหนมไหมจ๊ะ
ร้านนี้ขายยำแหนมข้าวคลุกกะปิ
ยำแหนมไหมจ๊ะ ยำแหนมข้าวคลุกค่ะ
ข้าวคลุก50 บาทยำแหนมสด60 บาทนะร้านนี้ก็น่าสนใจนะคุณผู้ชม
ตลาดนัดคลองถมค่ะ
ตลาดนัด
ยำแหนมสดเลยค่ะทำเองเลยค่ะ
คลองถม ทำเองนะคุณป้าทำเองนะครับคุณผู้ชมนี่โอ้น่าสนใจนะ โอ้สดๆเลยเนาะเนี่ย
สดๆลูกใหญ่ๆเลยค่ะ
สดๆใหญ่ ก็น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมมาตลาดนัดคลองถมพระสมุทรเจดีย์อย่าลืมนะครับ
สดเลยค่ะลูกใหญ่ๆเลยค่ะ
ยำแหนมข้าวคลุก 50 บาทยำแหนมสด60นี่ร้านคุณป้าอะไรนะนี่
อร่อยมากินได้จ้า ปลาจุกค่ะปลาจุกค่ะ
ป้าจุกนะ
จ้า
ป้าจุกนะร้านคุณป้าป้าจุกนะ คุณผู้ชมมาตลาดนี้ก็แวะได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกร้านต่อร้านอื่นต่อนะคุณผู้ชม อะไรนี่ไม้ละ10 บาท10 ฟรี 2ขนมอะไรเหรอ
จีบต้มปั้นสด5 บาท 10 ฟรี 1เลยค่ะแวะได้นะคะ
ขนมจีบต้มไก่กุ้ง
อันนี้ทำเองปั้นตรงนี้ต้มตรงนี้กันเลยค่ะแวะได้
โอ้ทำเองนะพี่นะ10 ฟรี 1นะพี่นะ โอ้
ชิมได้นะคะพี่
ครับขอบคุณครับพี่โอ้น่ากินอย่างเลยพี่
อันนี้ทำเองเลย
ทำเองนะทำใหม่ๆกันเลยนะพี่นะ
แม่ค้าเป็นอิสลามเลยมีไก่กับกุ้งนะคะ
อ๋อของนี่มีสัญลักษณ์นี้ด้วยนะอิสลามนะพี่นะนะ5 บาทนะพี่นะนี่ อ๋อโอ้น่าสนใจอีกร้านหนึ่งนะคุณผู้ชม ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผม ฝักบัวสยาม อร่อยชัวร์ ฝักบัวสยามอร่อยชัวร์25 ถึง 40นี่นะครับ ฝักบัวสยามนะคุณผู้ชม ร้านนี้ เอ๊ะเขาเรียกอะไรวะไก่อะไรนะ เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมต้อง ดูชื่อก่อนนะ ไก่ซอสเกาหลี ไก่สไปซี่ ราคา15 บาทนะครับคุณผู้ชม
ก็คือเคฟเย็นไง
เย็นไหมครับเลือกก่อนได้ครับ
ขายกล่องเท่าไหร่พ่อค้า เคฟเย็น39 บาท3 กล่อง100เคฟเย็นนะร้านนี้ก็น่าสนใจนะคุณผู้ชม ตรงนี้ผลไม้ ส้ม2 โล 60ส้ม2 โล 60โอ้ร้านนี้คุณผู้ชมดูไก่เป็ด โอ้ย นี่นะ มีเป็ดมีน่องไก่ มีเลือดมีคอนะคุณผู้ชมร้านนี้
อันนั้นเป็นไก่ค่ะ เป็ดเป็นสะโพก
คอเป็ดนะครับมีเลือดมีตีนเป็ดมี น่องไก่เป็ด มีตับ มีไตโอ้มีหลายอย่างมีไส้ด้วยนะคุณผู้ชม ร้านนี้ก็น่าสนใจนะ คนเยอะมาก ร้านนี้ก็มีกับข้าวหลายอย่างนะคุณผู้ชม ขายจนจะหมดแล้วนะกับข้าวหลายอย่างเลยมี โอ้มีไข่พะโล้ มะระ กับข้าวหลายอย่างเลย
มอง
ตรงนี้เป็นอะไร เป็นมะม่วงนะคุณผู้ชม โอ้ น่ากินจังเลย มะม่วง โอ้ เปรี้ยวปาก
สจ. ครับ
ตลาดอำเภอพระสมุทร ไม่ใช่สิ ตัวนี้เป็นน้ำอ้อยแก้วละ 25 ขวดละ 20 ถุงละ 10 ตลาดคลองถมพระสมุทรเจดีย์นะคุณผู้ชม อยู่ตรงอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะ เป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็คนเยอะ ที่สำคัญพ่อค้าแม่ค้าเยอะมาก ค่าที่ไม่รู้เท่าไหร่นะคุณผู้ชม พ่อค้าแม่ค้าถ้าอยากสนใจก็ลองมาติดต่อดูนะครับ ตลาดเป็นตลาดช่วงเย็น ขายวันอังคารและวันศุกร์ ที่จอดรถเพียบเลยตรงนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอนะครับ